นี่ฉีดได้ไหม
ฉีดไม่ได้ค่ะมันเป็นน้ำหอมทุกคนแม่จะเอาน้ำหอมไปฉีดหน้าเราจ้า นี่ใช้โทรศัพท์แม่ไลฟ์ด้วยเพราะว่า จะเปิดเพลงในโทรศัพท์ตัวเองน่ะ ฟอส น้องฟอสสวัสดีครับ แม่จ๋าโฟสเป็นน้องหรือพี่ออม
น้อง
เหลืออายุเท่ากัน
น้อง
โฟสอายุเท่าไหร่แล้วอะ ล่าสุดที่ออมถามโฟสคือโฟสอายุ20ป่ะ แล้วออมเรียกโฟสว่า ขุนพลป่ะ ถามทักถามเขาเลยคำแรกจะเป็นลี่ไง ขุนพลป่ะ สวัสดีค่ะพี่ออมนี่ไง เขา โฟสออมไม่พอเป็นพี่ใครเรียกออมว่าออมเถอะ พลอย ฟานอยากเมาส์ ลิลลี่ไม่รับสายออกมา3 วันแล้วพลอยมันโทรมานะแล้วพอโทรกลับไม่รับ น้ำหนักเท่าไหร่ ทุกคนคิดว่าออมตอนถ่ายละครกับตอนเนี้ย ต่างกันปะ2 ขีด 2 ขีดคืออะไรคะ โควิด <laughs> คิดว่าตอนนี้น่าจะน้ำหนักน้อยกว่าตอนถ่ายละครเพราะถ่ายละครบวกน้ำหนัก hairpiece ไปอีก5 โล ตอนนั้นผมขาดอ่ะ นี่ถ้าไม่ได้เพนทีนช่วยนะ เวลาเล่นกับอาบูนะต้องแบบอยู่คนเดียวอะแบบออมเล่นคนเดียวป๊าป๊าเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นคนอื่นเดี๋ยวมาชีบินตกใจเป็นคนขี้ตกขี้กลัวเหมือนชีเป็นคนขี้กลัว สีตาจริงตอนนี้สีตาจริง เดี๋ยวฉันอวดก่อน อยากอมอาบู อย่ามาอมนกฉันนะ อาบูไปเที่ยวทะเลอาบูเป็นเหยื่อล่อปลาเลยนะจ๊ะชีบินลงทะเลจะไม่รู้นะ หลานของพวกคุณบินลงทะเลไปแล้ว